Ah.
Shunik Inarush Bala Asamo. Nargimbrala. Oroboy Wadi.
Oh, Yelma. Wabahai? Turinga. Yabasane.
Huh?
Nisa Faba, Dumbila Muchi Peachy. Ebitong, Ebitong, Yeftime Kisib, Stulane Arogaba.
Aha.
Ayuya. Wada. Oh, yummy. <laughs> Apollo Java. Keldo Ifa. Oh. Ayuya.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Clerks?
Little Bunny นะคะ
Ah, Nilshaba.
EP นี้เป็น EP ที่
Overem.
10 แล้ว
Wixen.
แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้น้อง
Trobze Whipsa
Inebe.
ไป
Dar.
จัดงาน แต่งกันนะคะ
Dabishi Slekum?
Swinja Yao
แต่ว่าตอนนี้
Kuyak!
Jim
พา
Simze.
ครอบครัวมาร้านอาหารอยู่เพื่อที่จะได้บอก
Arnab. Scraze Wurzen.
Wabarani Bayumi.
คุณพ่อคุณแม่ว่าเราจะเชิญ
Chapkaway.
Tibu Anama.
ไปงานแต่งงานนะคะ ตื่นเต้นเรื่องงานแต่งที่กำลัง
Balacher?
Oh.
จะมาถึง ซื้อเค้กงานแต่งเป็นโอเคเราเอาเป็นอันนี้นะคะ
Uh-huh.
เชิญไป เป็นซิมผู้มีเกียรติ
Oh, Moosh Bepso.
Gaba Zorful Oops.
Oh, <laughs>
Sika.
แล้วไฟแบบ
Pinaru.
Yep.
สว่างมาก
Limla. Bertna.
อุ๊ย คุณลินดิสค่ะ
Enough? Aha!
Oh,
Oh.
Helton or Bowie.
คุณลินดิสอย่าบังค่ะ
Oh.
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเชิญคุณพ่อด้วย เป็นมีตแล้วก็กิจกรรมนี่ไง
Lane Harbin.
เชิญไปเป็นผู้ดำเนินพิธีนะคะเชิญคุณพ่อ
Duga Sibar. Sorb.
แล้วก็เดี๋ยวเราเชิญน้องเราไปเป็นผู้ถือแหวน
Oh, Blorid. Wadik Shubi?
Ushib? Oh, what deeg? Oh, Lur Parsagov.
Oh, Shanu.
แล้วก็เดี๋ยวเราเชิญรูบี้ด้วย
Rona.
ให้รูบี้ไปเป็นเด็กโปรยดอกไม้นะคะ น่ารักน่ารัก ไปเป็นเด็กโปรยดอกไม้ที่งานแต่ง
Susa Falaroo.
Uh-huh.
น้องอยากจะไปเป็นเด็กถือแหวนให้พี่ไหม
Yips, yips, yips. Oh, Shemani yo yim.
Ah.
Bidowik Sungra.
Hmm.
Imbo. Unyab. Faloni Furnishu.
Maparu Sanguinario, Jabine Nobe,
น้องไปไหมอ่ะ
Sminchida, Kalu Pizoi Bove,
น้องไป แล้วใช่ไหม โอเค
Gilink,
พูดคุยเล่นแล้วก็
Nermocrankus.
ส่งต่อจิตวิญญาณหน่อย
Gelna. Pipsa. Gelbador. Piwa.
โอเค ตอนนี้5 ทุ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเราบอกลาคุณแม่ก่อน
Chet.
Maline.
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่
<laughs> Psycho Lao Room.
งานนะคะ
Warba Quest.
บ๊ายบายนะคะทุกคน
Sul Sul.
เดินทางไป2คนกับคุณราฟาเอล โอเคมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องไปใช้ห้องน้ำก่อนเลย แล้วก็ไปร้านอาหารยังไงไม่ได้กินข้าว ฉันงงมาก คุณราฟาเอลมาอาบน้ำด่วนๆเลยค่ะ อุ๊ย มีผีเสื้อตอมในตะกร้าด้วยทุกคน โอเค ทุกคนตื่นกันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้คุณราฟาเอลไปหาอะไรกินก่อนได้ไหม น้องไปดูลูกนะคะ
Wazabu.
ฉันได้ยินมาว่าคุณมีคู่หมั้นแล้วยินดีด้วยนะ ฉันลาลุ้นกับคู่คุณแล้วก็ราฟาเอลจริงๆเลย อุ๊ย คุณจุ้ยเป็นอะไรอ่ะ ให้มาอาบน้ำนิดนึงนะคะ อาบน้ำอย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่มีอะไรแหละ เดี๋ยวเราจะไปจัดงานแต่ง ร้องอะไรขนาดนั้นน่ะ ซิมผู้มีเกียรติก็คือคุณแม่แล้วก็ผู้ดำเนินพิธีเป็นผู้ดำเนินพิธีไม่มีโอเคไม่เป็นไร เด็กโปรยดอกไม้เป็นรูบี้แล้วก็ถือแหวนเป็นน้องสาวเรานะคะ แล้วก็เชิญใครไปบ้าง เชิญคุณแคช แล้วก็เชิญเพื่อนเราเป็นคนนี้ คุณพ่อเราอยู่ไหน เอ้าทุกคนทำไมมันบั๊กมันถึงไม่ขึ้นคุณพ่อเราอะฉันงงมาก ไม่มีคุณพ่อ โอเคไม่เป็นไร เชิญคุณเดนิสไปก็ได้ แล้วก็เพื่อนเรานะคะ แล้วก็เราจะแลกเปลี่ยนคำสาบานตัดเค้ก แล้วก็เดินลงไปตามทางเดิน แล้วก็ดื่มอวยพรด้วย น่าจะโอเคแหละ แล้วก็ชุดโอเค มาที่จัดงานแต่งจะเป็น ทำไมเราถึงหาที่จัดงานแต่ง อันที่เราเอามาลงไม่เจอค่ะทุกคน ไม่เป็นไรเอาอันนี้ก็ได้โอเคค่ะทุกคนมาถึงงานแต่งกันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้คุณราฟาเอลเอาเค้กมาวางก่อนเลย กิจกรรมในพิธีเอาเค้กมาวางได้ไหม เอ้าทำไมเราถึงเอาออกมาไม่ได้ แล้วก็ทุกคนค่ะเราจะมาแต่งกันตรงนี้ ให้ทุกคนมานั่งประจำที่กิจกรรม แล้วก็ท่านโปรดนั่งประจำที่เป็นซุ้มตรงนี้ โอเค ทุกคนนั่งกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่งตัวลงมาก็คือเด็กโปรยดอกไม้นะคะ มาแล้ว
Febine Macador.
นี่น่ารักจังเลย มาหรือยังคะเจ้าบ่าวเจ้าสาว
Saquinario. Sheba Olivar.
Huh? Enchamis. Amijo Scoobs. Mitzel Deroy.
Boy, Oh.
Kirasha. Abby Sinar.
อ๋อ ยังสวมแหวนไม่เสร็จ
Zalga Yushko.
Lorna Rangush.
นี่
Oh? No!
อุ๊ย น่ารักจังเลยอ่ะ
Ooh.
น่ารักจังเลยอ่ะทุกคน
Nusa.
มาค่ะ แล้วก็เราจะมาตัดเค้กกัน มันตัดเค้กไม่ได้อ่ะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร ไม่ต้องตัด ให้ทุกคนกินเค้กไปเลยแล้วกัน เสร็จแล้วก็เติมน้ำพุเป็นคาราเมลชีส น้ำผลไม้ ให้ทุกคนกินเค้กก่อน
Xanahoy.
แล้วคนอื่นล่ะ
Yadrosi.
อ๋อ คนอื่นก็นั่งอยู่ตรงนี้ น้องสาวเราน่ารักจังเลย คุณแม่นะคะ
Sinfus
แล้วก็ชงชาเป็นชาคม
Anabu.
ชาคาโมไมล์
Omfra Palashirsha.
เป็นชาคาโมไมล์
Olivine.
Torque
Blessame.
เดี๋ยวให้น้องไปชงชา ก่อน
Skins Bala Shula.
ชุดสวยไหมคะทุกคน
Wapana.
ให้เจ้าสาวเดินโชว์ชุดก่อน
Wamba boy Yabalala.
Ah.
Washa Zabris.
Noom.
Baribi Damse.
Uh-huh.
Shwabi Glarfwisna.
Huh. Sua.
รินชานิดนึงนะคะ
Web Bijelja.
วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ
Abimi Shrozies, Nuloy.
Shamagra. Sublur Faroda. Ruhana.
Benib Nitva.
แล้วเราดื่มชาได้ไหม เสิร์ฟชาให้คุณราฟาเอล
Floopy. Guma.
Oh, and
Baribi.
Fora.
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟชาให้คุณแม่เราด้วย
Damse Ruhana.
Oh.
Tempelush.
Clark. Huh. Waga Fruge.
Miranai.
Uh-huh.
Fumu.
Warba Quest. Gaba Gaba Pomeray
Quazaru. Jongi.
โอเคแล้วก็
Guas.
Charm.
เดี๋ยวมาเสิร์ฟชาให้คุณแม่นะคะ
Lebo.
เสิร์ฟชาให้ เอ้า คุณแม่เราอยู่ไหน ไม่มีคุณแม่ ทุกคนทานอาหารกันเสร็จหรือยังคะ
Essenoi Fareeb.
อุ้ยน้องสาวเราน่ารักจังเลย เต้นรำเปิดฟลอร์กับราฟาเอล
Ponga!
ที่ไม่มีคุณแม่เพราะว่าคุณแม่น่าจะกลับไปแล้วแน่เลยค่ะ
Ah, Vula Shaka Teebs.
Lissarax.
น้องไปยังคุณราฟาเอลรออยู่
Grenea.
Dunkukum. Ah, a
ดื่มอวยพรกันที่นี่นะคะ มารวมตัวกัน โอเค ทุกคนเริ่มมาแล้วนะคะ
Barbahoy, huh? Huh?
Oh.
Galank Nopsa Palingo.
Huh.
Spunza! Oh.
โอเค ทุกคนหยิบเครื่องดื่มกันแล้ว
Bahira. Dolphus Galgala.
Yipsum.
Yipsums.
คุยกับน้องสาวเราบ้างดีกว่า
Shiba Alarg.
เล่าเรื่องน่าฟัง
Ah. Zimze Quohaven. Washa Zabris. Baribi Damse.
Yeftimbe Abasan.
Wasabis Denka. Gularga Finosa.
น้องคุยกันไกลมากอะ
Batanabe. Tanini.
เสร็จแล้วก็กอดด้วย
Zombu Monet. Nibarf.
แล้วก็จุ๊บแบบครอบครัว
Shalbo. Bempi. Guans.
เป็นมิตร ความรัก
Yanafe Watini.
จุ๊บแบบครอบครัว
Planar.
Tenova.
Ah.
Guapa.
Vanu.
Rona.
นี่ น่ารักจังเลย โอเค แล้วก็ไปบอกน้องสาวเราด้วย แบ่งปันรูปภาพลูกน้อยให้น้องสาวเราดู แล้วก็
Lave Narza.
Zay.
Zorb.
Jets. Orbital.
เป็นมิตรความรัก จุ๊บแบบครอบครัว
Makosa Nubu. Yana Sedge, Lonkus. Oh. <laughs>
Morse.
Upa. Ruhana Fabisi.
Ardo.
Kiniku Swarsparinka.
Dino. Tiny Spino.
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะจ
Shalizam.
บงานแบบกระทันหัน
Yeah, bi.
ทุกคนก็น่าจะเริ่มทยอยกลับกันแล้วนะคะ
Yazib.
Ruba, Gatsoy.
<laughs> Pimbus.
บ๊ายบายนะครับทุกคน
<laughs> Yanabi.
ขอบคุณที่มานะครับ เสร็จแล้วพูดจาหวานแหวว
Gaisha Krimbajown. <laughs> Ah.
เราจบงานแต่งไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า ถึงบ้านแล้ว โอเค คุณ
<laughs> Yadrazo
Jarjuk. Zarazan.
ราฟาเอลจะคุยกับม้า
Lava.
เดี๋ยวเราให้น้องไปเปลี่ยนช่วงวัยเลย การดูแลแล้วก็เปลี่ยนช่วงวัย มาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูน้องกัน
Ooh, Yamala.
อุ๊ย
Ah, Yibs.
เดี๋ยวเราจะสุ่มเทรดให้น้องเป็นอะไรอะ ระแวดระวังซิมเหล่านี้จะชอบในสิ่งที่คุ้นเคยมาก่อน และจะปรับตัวเข้ากับประสบการณ์สถานที่ซิมใหม่ๆได้ช้า โอเค นี่ ทำไมน้องเหมือนผู้ชายขนาดนี้ ปลดล็อกเหตุการณ์ยิ้มครั้งแรกแล้ว นี่เดี๋ยวให้ดูน้อง อุ้ยฮัชิวด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะไปแต่งน้องในแคสกันนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนแต่งน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าตาน้องแดงเหมือนแวมไพร์เลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง แล้วก็ขี้เกียจด้วย แต่ดูตอนนี้น้องก็น่ารักดีนะ แล้วก็อาจจะไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สำหรับ EP นี้ไว้เอางานแต่งงานมาให้ดูนะคะ เดี๋ยว EP หน้าไปเจอกับน้องกัน เดี๋ยวจะไปฝึกน้องก่อนสักนิดนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ